ข้าวไข่ข้นของเราอะค่ะ จะเหมาะกับผู้ป่วยที่เพิ่งพักฟื้นค่ะ
เผาะหรือเห็ดถอบ
ค่ะ เห็ดถอบเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นเมนูที่ขายดีในร้านเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซบค่ะ วันนี้นะคะเหมยก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็อยู่ที่ร้านโรงคั่วกาแฟนูบนะคะ มาค่ะวันนี้นะคะเหมยจะพาทุกคนไปที่ครัวนะคะ เราจะได้ชิมแล้วก็จะได้กินเมนูอร่อยๆจากทางร้านกันนะคะ ไปกันค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเหมยก็อยู่ที่ครัวนะคะ ของร้านโรงคั่วกาแฟนูบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาเจ้าของร้านกันเลยค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ แนะนำตัวกันหน่อยนะคะ
ค่ะ ชื่อแม่ก้อยนะคะ
ค่ะ แล้วก็
ค่ะชื่อฟิลค่ะ
ค่ะ วันนี้จะมาโชว์เมนูอะไรคะคุณแม่
วันนี้จะเป็นข้าวไข่ข้นเห็ดสามสหายซอสแซ่บค่ะ วัตถุดิบก็จะมีเห็ดสามสหายอย่างที่แจ้งไว้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเห็ดออริจิค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เห็ดเผาะเป็นเห็ดพื้นบ้านของจังหวัดเลยของเราค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นเห็ดหูหนูค่ะ
ค่ะ ก็คือทำไมต้องเป็นสามเห็ดนะคะ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราอยากจะชูเห็ดเผาะที่เป็นของดีของจังหวัดเลยค่ะ แต่ว่ากลัวน้องจะเหงา ก็เลยเพิ่มสหายมาให้สองสหายค่ะ ก็เลยเป็นเห็ดออริจิแล้วก็เห็ดหูหนูค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมาก
จะได้กรุบๆค่ะ
อืม เห็ดเผาะก็จะมีความกรุบๆเนาะ อันนี้ก็เคยกินอยู่บ้างนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
อ่ะ ขั้นตอนแรกทำยังไงคะ
เดี๋ยวจะให้คุณแม่สาธิตนะคะ
ได้เลยค่ะ
ข้าวไข่ข้นของเราอะค่ะ จะเหมาะกับผู้ป่วยที่เพิ่งพักฟื้นค่ะ ก็คือจะไปเสริมสร้างหรือซ่อมแซมแผลที่กำลังจะหายหรือเพิ่งจะหายค่ะ
อืม
เพราะว่าไข่ก็จะมีโปรตีนค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของเห็ดนะคะ ก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นค่ะ เพราะว่าในเห็ดเนี่ยอาจจะบางตัวจะมีคอลลาเจนค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวไฟเบอร์กากใยค่ะ
ค่ะ
ช่วยในระบบขับถ่ายค่ะ ได้ดีค่ะ
เป็นอาหารที่มีประโยชน์เนาะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ ตอนนี้คุณแม่ก็ตอกไข่แล้วนะคะ
กำลังตอก
ใช่ค่ะ
ทุกคน
อันนี้ก็คือตัวหลัก <laughs> หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่นม
ค่ะ
อันนี้ก็คือจะเป็นนมสดค่ะ ใส่นมสดค่ะ ที่ไข่เลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อ๋อ ใส่เยอะไหมคะ เดี๋ยวช่วย อ่า อันนี้ก็ประมาณหนึ่งช้อน ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ตัวนี้จะทำให้ไข่ ไข่ข้นของเรามันนุ่มค่ะ แล้วก็
ตัวต่อไปนะคะจะเป็นเมนูหลักก็คือจะเป็นเห็ดสามอย่าง
ไม่ต้องใส่รวมในไข่ใช่ไหมคะ
ใส่ไปตรงนี้หมดเลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นน้ำซอสก็คือจะประกอบไปด้วย น้ำมันหอยแล้วก็ซอสฝาเขียว
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีชูรสนะคะ
อืมไม่มีชูรสอันนี้ก็เราก็จะใส่ประมาณช้อนช้อนเลขต่างกันเนาะค่ะประมาณนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่เห็ด แล้วก็ใส่เห็ดลงไปขอคุณแม่หยิบก็ได้ค่ะหยิบได้ค่ะ นี่ค่ะค่ะ อันนี้เห็ดหูหนูเห็ดหูหนูเนาะแล้วก็จะเป็นเห็ดออรินจิ เห็ดออรินจิใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบค่ะ เห็ดถอบเหรอคะใช่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะต่อไปก็เราก็จะใช้ส้อมตีให้มันเข้ากันเลยค่ะ ค่ะ คุณแม่สูงขึ้นได้ค่ะโอเค อันนี้ไฟเริ่มได้ที่แล้วนะแม่
อ่าทุกคนคุณแม่ก็คนไข่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ใส่ลงกระทะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะไม่ให้มันฟูนะคะ
ค่ะ ก็คือต้องคนตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ตอนนี้หอมมากทุกคนหิวข้าวเลยอ่ะ น่ากินมาก ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะใช่ค่ะ เราจะไม่ให้มันแห้งค่ะ อันนี้คือเป็นเมนูที่ขายดีในร้านเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะเมนูข้าวไข่ข้นเห็ดสามสหายซอสแซ่บ ขั้นตอนต่อไปนะคะชิมค่ะทุกคนมาเดี๋ยวเหมยจะมาชิมค่ะ นี่ เจาะตรงกลางเลย
ได้เลยค่ะ texture ของข้าวไข่ข้นของเรานะคะ
อือหือ
ตัวไข่เนี่ยจะนุ่มเด้งค่ะ
ค่ะ
ละมุน creamy ค่ะแล้วก็มาเจอกับเห็ดเผาะ
อือหือ ค่ะ
พระเอกของเราก็จะเป็นกรุบกรุบค่ะอย่าแล้วก็อย่าลืมนะคะนางเอกของเราซอสแซบค่ะจริงๆแล้วเป็นซอสของชาวเชียงคานค่ะจะเรียกว่าแจ่วบองค่ะ
ก็คือ ได้ค่ะ อืม
แต่ว่าเราเนี่ยนำมาดัดแปลงก็คือนำมาเคี่ยวอีกทีนึงให้มันเป็นซอสเพื่อที่เข้ากับข้าวไข่ข้นของเราค่ะ
อืม
ลองทานดูนะคะ
เรียกว่าแจ่วบอง
ใช่ค่ะ แต่ว่าแจ่วบองของเราไม่จะไม่มีปลาร้าค่ะ
แต่ไม่มีปลาร้า ค่ะ
อืม
มาค่ะทุกคน อื้อหือ
แซ่บเลยค่ะ
ซอสแซ่บมาก ค่ะทุกคนเดี๋ยวให้น้องฟิลกับคุณแม่ฝากร้านนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ ฝากโรงคั่วกาแฟนูคอฟฟี่นะคะ จะมีตั้งแต่เครื่องดื่มเบเกอรี่แล้วก็อาหารที่เราทำกันวันนี้ค่ะสามารถ
ค่ะ ค่ะ
search Google Map ค่ะ Noob Coffee Roaster ได้เลยค่ะ หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง เก้า สี่ สอง ค่ะ คิดจะพักคิดถึง Noob Coffee นะคะ
นี่ต้องมาแล้วทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะคะกับโครงการอาหารถิ่นกินดีมีสุขไว้เจอกันทริปหน้ากันแล้วกันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย